สวัสดีครับ ผมวิวัฒน์ครับ ครับวันนี้ผมจะพามารู้จักกับเครื่องเชื่อม 2 ตัวนี้นะครับ เครื่องเชื่อม KEMPPI นะครับ รุ่น K2 TIG 200 และ K2 TIG 200 AC/DC ครับนำเข้าโดยบริษัท TOPGAS C&W นะครับ เครื่องเชื่อมตัวแรกนะครับ K2 TIG 200 นะครับ จะเป็นระบบ DC ครับ ก็จะเชื่อมเหล็กสแตนเลสครับ ส่วนเครื่องซ้ายมือผมนะครับ จะเป็นเครื่อง K2 TIG 200 AC/DC นะครับ เครื่องตัวนี้จะมีระบบไฟ AC เข้ามาครับ ก็จะเชื่อมอลูมิเนียมได้นะครับผม ครับ ก็ก่อนที่เราจะไปลองใช้งานเครื่องกันนะครับ เราจะมาดูหน้าตู้นะครับว่าเครื่องตัวนี้ TIG 200 AC/DC มีฟังก์ชันพิเศษอะไรบ้างนะครับ ไปดูกันเลยครับ ครับก่อนที่เราจะไปลองใช้เครื่องกันนะครับ มาดูนะครับว่า K2 TIG 200 AC/DC มีโหมดอะไรบ้างนะครับ โหมดแรกนะครับ AC TIG ไว้เชื่อมอลูมิเนียมนะครับ ปรับได้ถึง 200 แอมป์ครับ เวลาจะเลือกแอมป์เราก็จะกดไปหนึ่งทีนะครับ 10 ถึง 200 แอมป์ครับ DC TIG ครับ เชื่อมเหล็กครับ เวลาปรับก็เรากดหนึ่งครั้งแล้วก็ 10 แอมป์ถึง 200 แอมป์ครับ MMA เชื่อมไฟฟ้าครับ ให้กระแสแอมป์มาที่ 10 ถึง 170 ครับ ส่วนโหมดด้านล่างนะครับ จะเป็นเพาโหมดต่อมานะครับ ด้านล่างก็จะเป็น HF TIG กับ Lip TIG ครับ ถ้าใช้ HF TIG จะช่วยการอาร์คที่ง่ายขึ้นครับ ส่วน Lip TIG ก็คือการเขี่ยการอาร์คครับผม ส่วนด้านล่างก็จะเป็น 2T 4T ครับ โหมดเชื่อมธรรมดากับเชื่อมออโต้ครับ ครับก่อนที่เราจะไปลองเชื่อมกันนะครับ เรามาเตรียมอุปกรณ์กันก่อนนะครับ ว่ามีอุปกรณ์อะไรบ้างนะครับ ที่จะใช้กับเครื่องเชื่อม K2 TIG 200 AC/DC ตัวนี้นะครับ และ K2 TIG 200 DC ตัวนี้นะครับผม สายเชื่อมครับ torch body ครับผม ลูมิน่า nozzle ครับผม เบอร์ 6 นะครับ ที่จะเอาลองไปเชื่อมดูครับ Collet body ครับ Collet ครับ นี้ลอง black cap นะครับ หรือหางปลาเนี่ยแหละครับ ทังสเตนนะครับ สีแดงจะเชื่อมเหล็กสแตนเลสได้นะครับ ทังสเตนสีเขียวครับ เชื่อมอลูมิเนียมครับ เกจอาร์กอนครับ แล้วก็แก๊สอาร์กอนครับผม ใส่กาวครับ แล้วก็ถุงมือครับผม นี่เราจะไปลองเชื่อมเหล็กกับสแตนเลสกันก่อนเลยนะครับ โดยใช้ทังสเตนสีแดงครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ หลังจากที่เราไปลองใช้เครื่องเชื่อม 2 ตัวนี้กันครับ ใช้งานง่ายมากๆเลยใช่ไหมล่ะครับ ครับผมถ้าหากท่านใดนะครับสนใจนะครับ สามารถติดต่อสอบถามมาได้ที่ทางบริษัท TOPGAS C&W ได้เลยนะครับ ทางบริษัทของเรานะครับ มีช่างผู้เชี่ยวชาญจำนวนมากครับ คอยให้คำแนะนำอยู่ครับ ขอบคุณครับ